สวัสดีครับผมกินเที่ยวพาเฮ by joe channel ครับผมพอพอทักทายกันเมื่อนี้เก้าโมงเช้าเหมือนเช่นเคยนะครับผมทักทายไปยังทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของไอ joe channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับโจจะมานำเสนอเกี่ยวกับเมนูที่เป็นมาเกี่ยวกับมาม่าเผ็ดนะครับผมทุกคน <laughs> มาม่าเผ็ดครับเมื่อนี้โจไปได้มาม่าเผ็ดอ่าของนิชชินครับผมนี่เป็นรสไก่เผ็ดเกาหลีนะ เขาเห็ดเป็นห่อหน่อยๆมาซองละสิบบาทเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบมาม่าเผ็ดให้มันโคตรเผ็ดไปเลยครับโดยที่นี่เลย เราก็จะใส่พริกป่นนะครับผมไอ้โจจะใส่พริกป่นเพิ่มเข้าไปอีกเยอะๆเลยเดี๋ยวมาติดตามรับชมว่าความแซ่บมันจะมีถึงโซงหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับ ก่อนอื่นมาอย่ารีรอเข้ามาตบมาม่ากันครับตั้งน้ำมันโนแม่นน้ำมัน <laughs> ตั้งหน้าไม่เดือดครับผมเดี๋ยวเอามาม่าลงไปเลยโอเคไป มา นี่ครับ มาม่าเขาก็จะเป็นแบบนี้ เส้นมามี่เขา สามซองผ่านไป นี่ฮะต้มแบบคลุกคลิกเลยนะครับเฮ็ดแบบแห้งๆเลยเพราะมันเป็นมาม่าสไตล์มาม่าแห้งเนาะอู้ซองอย่าพึ่งครับ อันนึงใส่ลงไปเลย ไปเดี๋ยวรอเส้นมันเปื่อยแป๊บนึงครับตอนนี้ครับผมรอเส้นมันเปื่อยนิ่มแป๊บนึงครับผมนี่ เป็นมาม่าของเขานิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะมาทำการคลุกเคล้าเลยครับไปปิดแก๊สครับผม เครื่องปรุงครับผมที่มีอยู่เราก็จะเทใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ นี่ครับผมเทเข้าไปทั้งหมดเลย เฉพาะเครื่องปรุงนี่ก็ได้การแล้วนะ ไปซองที่สองใส่เข้าไปครับ ซองที่สามใส่เข้าไปครับ ซองที่สี่ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ซองที่ห้าครับผมซองสุดท้าย ใส่เข้าไปเลยครับซองที่ห้า โอเค แล้วการในซองเขาจะมีน้ำมันพร้อมเลยครับใส่เข้าไป น้ำมัน น้ำมันเพิ่มความมันความหอมครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยทำการคลุกเคล้าเลยครับนี่คลุกเคล้าเข้ากันทีนี้ มาเบิ่งสีสันของเขามันจะดูน่ากินขนาดไหนเห็นบ่สีสันกับท่านใดๆปันใดครับนะสำหรับไอ้โจแล้ว เราจะเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกครับเพราะว่าสีท่านใดความเผ็ดยังไม่ถึงตามที่เราต้องการครับ พริกป่นนี่แหละพริกไทยเฮาของแท้ทีนี้ ใส่เข้าไปครับผม คลิปนี้อยากกินแบบสะใจจังหน่อยครับ เข้ากันทีนี้โอ้โหเดี๋ยวมาเดือดแดดแน่เลยทีนี้ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะทีนี้มาคลุกเข้าทีนี้ หอมกุ้มเลยวะหอมกินพริก สำหรับคลิปนี้โจให้จำนวนความเผ็ดของพริกเท่ากับหนึ่งล้านสโควิลครับผมตั้งเองเลย เพราะว่าเขาคิดว่ามันน่าจะเผ็ดแห้งอยู่แล้วแดงขนาดนี้ ไปเดี๋ยวเราเสิร์ฟใส่ถาดของเราเลยครับ โอเคผมสำหรับตอนนี้โจก็พร้อมที่จะเสิร์ฟใส่ถาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ มาม่าเผ็ดของเราครับผม <laughs> เอาเสิร์ฟใส่ถาดกันไปเลยเทลงไปเลยครับนี่ถาดของเรา อืม พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> สีรสไก่กับถาดเลยวะ มาครับตอนนี้เมนูของเราเสิร์ฟใส่ถาดไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยผู้ใดที่รอชมคลิปคลิปนี้อยู่อย่าลืมนะครับผมถูกใจถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้โจเดิมเด้อไป กินด้วยกันเลยครับหากระเพาะปลามากินด้วยกันครับไป โจ test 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 ฮึไม่เขาก็ใส่ดีแต่ว่า <laughs> เสียงชัดเจนนะครับชัดเจนเปลี่ยนโอเคชัดเจนครับผมมา ตอนนี้ก็มาม่าเผ็ดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับโอ้ย เริ่มทิชชูทีนี้น้ำหูน้ำตาที่แตกขึ้นเก่าแล้วทีนี้มาเดี๋ยวมาแซ่บๆลงกันนะครับผมเดี๋ยวเผาปลาจะมากินกันเนาะ นี่ผักเอากับแกมย่างดีเลยบอกแตง <laughs> โอเคครับมาแซ่บๆลงกัน เสียงไม่สโลว์ดีเนาะ มาครับนี่ อืม ดูสีดูสีเส้นดิครับ ตั้งแต่เห็นตอนข้นแล้วก็สุดยอดแล้วนะ ว่ามันสีหนักหนาขนาดไหนนะ แต่ว่า เครียดๆนะช่วงนี้เครียดๆนะ <laughs> จัดเผ็ดๆแม่งเลยโอเคเนาะไป โมโดนแล้ว ลุยครับลองแซ่บๆเบอร์ อืม เดี๋ยวเอาทิชชู่ครับเอาน้ำกินก่อนลืม มาแล้วทิชชู่เรา โอ้ ปากแดงครึ่ง นี่น้ำ น้ำก่อนจะ <laughs> ไม่ไหว คำเดียว กินไปคำเดียวจงจะรอดเลย นะน้ำจะมาก่อนครับ เผ็ด พออยากเผ็ดออกไหมยังหน่อยมันไม่หันไม่ได้ออกไหมนะเผ็ด นะเลยเจนี่ ชูกับหัวน้อยหน่อยสิพ่อบ่เนี่ยถ้ากินหมดเนี่ย อืม ขอบปากไม่ต้องพริก อืม อืมมองเห็นไหมครับ ผมเผ็ดไปเลยแมงว่ายังจะมากินอยู่เนาะ อืม อืม มันเก่งเนาะ อะไรดีผมมัน สุดยอดเลยเหงื่อไม่ต้องคลายเครียดครับ คลายเครียดสุดๆเลย โล่งวะโล่งวะ ตอนนี้เริ่มพิจารณาเจ้าของแล้ว สิไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่ ตอนไงโอโอเลยครับ ขอตัวซอย สมพักขอตัวซอย อืม สะใจดีมาก ทิชชู่เนี่ยไปเอาไปจะเช็ดปากนะครับ ไม่ต้องเซ็ตเนื้อ โอ้ ตรวจเองแล้ว นั่งอยู่ข้างบ้านครับผมบรรยากาศเป็นบ้านเลยแหละบ้านของแท้เนาะ อืม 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 โคตรใหญ่ละครับเนี่ย กินพอดีเลย แถมเผ็ดอีกต่างหากไปจัดไปแซ่บๆครับผม รับรองว่าสายแซ่บนี่มักเลยคลิปนี้เนาะ <laughs> พริกแดงเอามาพร้อมเลยยำบ่เผ็ด เดี๋ยวบอกว่าเป็นแน่นอนครับ อืม มันก็แซ่บอยู่เลยแต่ว่ามันเผ็ดซื่อๆนะ อืม เป็นไงวะ บ่แซ่บบ่แม่นครับแซ่บ นัวดี นัวเลิก นัวความเผ็ด อืม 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 โอ้ my god อ๋อ เก็บเข้าไป โอ้ ใจถอดเลยหนึ่ง ซอยเชียนะ อือหือ
บัดเดี๋ยวนั้นเพิ่นว่าให้เอาเงินว่าซั่น
โอ้ ทอด
ก็ให้แล้วเนาะไปหยังเฮาคือสิเรียก
ตัวนี้ซอยดีที่สุดแล้ว อีกนิดเดียว ขนลุก
แบบนี้แล้วยังอยู่หอนในเฮียนบ่ทันเปิด เอามากก็แล้วไปเอาห่อน้อย
ต้องไปหมด
เอา เอาซ้ำนี่ มันมีอยู่แล้วห่อหนึ่งในเฮียนบ่ทันเปิด
หืม มาหนึ่ง
เอาซ้ำนี่ล่ะว่าให้เอา
เนาะ
ปัญหาลอยที่หลังให้เงินเพิ่นก็ก่อน
โอ้
ไอ้ยานางเพิ่นไปสองคนเพิ่นไปลูกมาหมื่นแปด ขึ้นมาเดี๋ยวมาเจ็ด
ทำอีกหน่อย
เอามันหน่อย เอาเขียนไปดอกเอาไอ้น้อยที่เฮา
โอเคครับผมสุดยอดเป็นไงล่ะครับผม ลืมมาอีกแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ไม่ได้ครับมาม่า เผ็ดแบบเผ็ดสุดๆกับสไตล์ joe channel ครับผมขอบรับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับผมจะไปหากินตามเลยมันเผ็ด แล้วก็คลิปใดดีแน่บ่ดีแน่ก็แนะนำติติงได้ครับผมนะจะเอาไปปรับปรุงครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม มันมวนแซ่บๆไปแล้วกันเนาะขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคอมเมนต์แนะนำเมนูน้ำเด้อใต้คลิปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ